แอดตายแล้วแอดตายแล้วทุกคน
พืชตายแล้ว
แอดตายแล้วเร็วมิส
เหลือแค่
พืชก็ตายแล้วเหลือแต่แทง
ตาย กู แล้ว
แม่งอันเตะกูอีกสัส
เหลือแต่แทงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแข็งแข็งกูแข็ง
โอ้โห
จังวะ
ตีไม่เข้าเอ้ยดับแล้วหนึ่ง
ได้ป้อมเลย กูแทงแล้วเอาเลย
เออไอ้เหี้ยจุดจบสายใดด้วยว่ะ
ไอ้จินแทงป้อมจินกูแทงป้อม ไอ้จินมึงแทงป้อม
คือถ้าเราไม่ได้อะ
โอ้โห โอ้โห
ว่าถ้าเราไม่ได้อะจะดีกว่านี้วะแล้วเราได้
ไอ้
ถ้าเราเปลี่ยนจากสระไอเป็นสระอันอะมันจะดีกว่า
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้จินกูไปแทงป้อมทำไม
ชีวิต